ช้างลงนะครับ ช้างลงพี่น้อง สามแยกสะแนนครับ มีตัวน้อยนำครับพี่น้อง ไปไปไปพ่อใหญ่ ขยับแล้วครับ ไปแล้วครับ อู้ ตัวใหญ่ออกหน้าครับพี่น้อง ช้างลงเด้อครับพี่น้อง คุ้มสะแนนครับ ลงไปแล้ว บ้านคำภู บ้านหนองยาวตั้งรับครับผม ลงมา 2-3 มื้อแล้วครับผม อู้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับพี่น้อง มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย ไปแล้วครับ ไปแล้ว เบิ่งเอาครับ เล่นดินทรายไปนำครับพี่น้อง อู้ย จ่าฝูงครับพี่น้อง ลงแล้วครับ ลงแล้วครับ อู้ คือศูนย์เลยครับ หน้าฮ้อนเนาะ ช้างลงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ 13 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 4 15 16 16 เชือกครับ 17 18 อู้ ฝูงใหญ่เลยนะครับนี่ เป็นโขงใหญ่เลยครับ ลงแล้วครับ พิกัดชะแนนครับ ลงไปทางบ้านคำภูนะครับ จะลงน้ำแล้วครับ
แชร์ให้
อู้ เล่นดินครับพี่น้อง ไปแล้ว คือบ่เห็นบักขาเป๋เนาะนี่เนาะ เล่นดินครับพี่น้อง พุ้นน่ะ ช้างน้อยเล่นดินครับ ไปแล้ว ตัวปิดท้ายนะครับ บ่เห็นเนาะ บักขาเป๋ มีช้างน้อยครับ บ่ทันไป ช้างน้อย ช้างน้อย เล่นดินอยู่ครับพี่น้อง ลงแล้วเด้อครับเด้อ ช้างลงครับพี่น้อง คำภูตั้งรับครับผม หนองยาวครับ บ่แน่ใจว่าจะไปไสครับพี่น้อง ข้ามน้ำไปแล้วครับนี่ ลงที่เดิมครับ คุ้มชะแนนครับพี่น้อง ประมาณ 10 ปลายครับ 15 บวกนะ ถ้านับบ่ผิดครับ 15 ตัว โอ้ เบิ่ง เพิ่นน้อยเล่นดินอยู่ครับพี่น้อง บ่ทันไปอยู่พุ้น พุ้น เล่นดินกุ้ยกุ้ยอยู่ครับพุ้น อยู่ไกลจักหน่อยครับ อันตรายครับ หน้าฮ้อนเนาะ เพิ่นฮ้ายครับพี่น้อง ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับพี่น้อง บอกๆ ต่อๆ กันไปครับพี่น้อง ระวังกันเด้อครับ กรีดยางระวังแน่ ลงไปแล้วครับ โอ้ บักเป๋ครับพี่น้อง ปิดท้ายด้วยบักเป๋ครับพี่น้อง โอ้ คือจ่อยคือน้อยแท้ล่ะ ขาเป๋ครับพี่น้อง พุ้น บักเป๋เด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วครับ ปิดท้ายด้วยบักขาเป๋ครับ แล้วก็มีตัวปิดท้ายที่ดูแลขาเป๋นะครับ เพิ่นจะบ่ออกห่างปานใดนะครับ พุ้น พุ้น เห็นบ่ครับ เห็นแต่เงาครับพี่น้อง